สวัสดีครับวันนี้ก็จะแนะนำครับ การเล่นพิณนะครับในกีตาร์นะครับ เป็นลายพิณนะครับ กีตาร์ก็ตั้งตามปกตินะครับ ปกตินะครับบ่ต้องตั้งเป็นพิณนะครับ จับที่ช่องที่สองนะครับ สายหนึ่งนะครับ แล้วก็ดีด สายสองนะครับ ดีด สายสองลงมาสายหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ให้มืออ่อนนะครับ แต่แวงซีก็ดีดลงดีดขึ้น ดีดลงนะครับ แล้วก็ช่องที่ ห้านะครับ ตึงเด้งแท่งแท่ง นะครับ ค่อยๆไล่ไปครับ ช่องที่ห้านะครับ สายที่หนึ่งครับ กลับไปช่องที่สองแล้วครับ นะครับค่อย เปลี่ยนนะครับ ไล่ให้คล่องนะครับ แท้แทงถึงแทงแท้แทง สายที่สองช่องที่ห้าครับ ขึ้นไปสายที่สองนะครับช่องที่ห้า นะครับ ไล่จากที่แรกก่อนครับ ช่องที่สองครับ สายที่หนึ่ง แต่ ถึงแตงแต่ สายที่สองที่ห้านะครับ แล้วก็ไปช่องที่สามครับสายที่สองครับ ครับ กลับมา ช่องที่หายครับ ครับไล่ไปกลับไปกลับมาครับ หลักๆเข้าก็ต้องจำเสียงซะก่อนครับจำเสียง ให้ได้ครับจึงก็มือก็คอยหัดไปนะครับ ครับ ตึงแท่ง กลับไปช่องที่สาม สามกับห้าครับข้ามช่องที่สี่ไปครับ หัดไปเรื่อยครับ แกเล่นไปครับ จำ พยายามจำเสียงให้ได้นะครับ เสียงพิณนะครับจะเป็นคล้ายๆลักษณะนี้ครับ ช่องที่สองนะครับเราก็เป็นช่องที่ห้านะครับ ช่องที่สองนะครับจับดิด ช่องที่ห้า นี่แหละครับ เกินการเกินนะครับเกินลายพิณนะครับ จะข้ามช่องครับสองช่องนะครับ ก็จะเป็นเสียงพิณนะครับ ให้พี่น้องเอาไปต่อยอดนะครับหัดไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณนะครับ ที่เขามารับชมนะครับนะครับ